มะเร็งท่อน้ำดีเป็นมหันตภัยร้ายที่ฆ่าชีวิตชาวอีสานให้ร่วงหล่นราวกับใบไม้ร่วงถึงปีละกว่า 14,000 คน สูงกว่าสถิติการตายด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ของคนไทยทั่วประเทศเสียด้วยซ้ำ โรคนี้จึงถือเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศและจำเป็นต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน โรงพยาบาลศรีนครินทร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น จึงก่อตั้งศูนย์ความเป็นเลิศมะเร็งท่อน้ำดีขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางในการรักษาที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ
เนื่องจากว่าคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราได้ ทำการรักษาแล้วก็ วิจัยเกี่ยวกับเรื่องของ พยาธิใบไม้ตับแล้วก็มะเร็งท่อน้ำดีมาเป็น เวลานานตั้งแต่เริ่มก่อตั้งคณะแพทยศาสตร์ของเราก็ว่าได้นะฮะการที่เราจะทำการรักษาให้ดีขึ้นได้เรื่อยๆเนี่ยเราจะต้องมีเรื่องของงานวิจัยเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะเพราะว่าเราต้องเพิ่มคุณภาพของการรักษาให้ดีขึ้นเรื่อยๆและที่สำคัญก็คือทำในเรื่องของนวัตกรรม ต่างๆที่จะทำให้การดูแลรักษาผู้ป่วยมะเร็งท่อน้ำดีเช่นเรื่องนวัตกรรมเรื่องของการผ่าตัดนวัตกรรมของเรื่องของยานวัตกรรมของการดูแลรักษาใหม่ๆแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการวินิจฉัยโรคให้ได้เร็วขึ้นแล้วเราก็จะได้พบผู้ป่วยในระยะที่ต้นๆแล้วก็สามารถรักษาได้อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่เราตั้ง ศูนย์ความเป็นเลิศมะเร็งท่อน้ำดีขึ้นมาครับ
เพื่อให้การรักษาผู้ป่วยมีประสิทธิภาพมากขึ้น ศูนย์ความเป็นเลิศมะเร็งท่อน้ำดีจึงมีนโยบายเชิงรุก ส่งทีมแพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่ลงภาคสนาม เพื่อทำการคัดกรองผู้ป่วย ด้วยการทำอัลตราซาวด์ให้แก่ประชาชนถึงชุมชน หากพบว่ามีอาการของโรคในระยะเริ่มต้น จะได้ส่งรักษาอย่างทันท่วงที เพราะยังเป็นระยะที่สามารถรักษาให้หายขาดได้ด้วยการผ่าตัด ซึ่งโรงพยาบาลศรีนครินทร์เป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของโลก ที่จัดให้มีห้องผ่าตัด และหอผู้ป่วยสำหรับโรคมะเร็งท่อน้ำดีโดยเฉพาะทำให้ผู้ป่วยไม่ต้องรอการผ่าตัดเป็นเวลานานเหมือนก่อนหน้านี้ หอผู้ป่วยขนาด 19 เตียง สามารถรองรับผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งยังมีเตียง ICU อีก 2 เตียงสำหรับผู้ป่วยที่ต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดด้วย ด้วยศักยภาพที่ยอดเยี่ยมของศูนย์ความเป็นเลิศมะเร็งท่อน้ำดีทำให้ปัจจุบันสามารถรักษาผู้ป่วยในระยะแรกให้หายขาด และยืดอายุของผู้ป่วย รวมทั้งช่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
หลังจากผมได้รับการผ่าตัดปี 51 ครับ ปีนี้ก็ 59 มันย่างเข้าปีที่ 9 แล้ว 8 ปีกว่า ผมก็มีสุขภาพแข็งแรง ไปไหนมาไหน ได้ปกติเหมือนคนทั่วไป ถ้าผมไม่ได้รับการรักษาจากคุณหมอ ผมก็คง ไปนานแล้วครับ
นอกจากการรักษาผู้ป่วยแล้ว ภารกิจสำคัญที่ศูนย์ความเป็นเลิศมะเร็งท่อน้ำดีทำมาอย่างต่อเนื่องก็คือ การอบรมแพทย์เพื่อกระจายบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ ให้สามารถรักษาผู้ป่วยที่มีจำนวนมากในภาคอีสานได้อย่างทั่วถึง โดยไม่ต้องส่งเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์เพียงแห่งเดียว
เนื่องจากว่าเราได้รับความร่วมมือจากทางกระทรวงสาธารณสุขประกาศให้การดูแลผู้ป่วยมะเร็งท่อน้ำดีนี้เป็นวาระแห่งชาติแล้วเนี่ย เราจะต้องจัดการในเรื่องของการเพิ่มจำนวนของศัลยแพทย์แล้วก็บุคลากรต่างๆ คือหลังจากที่จบการฝึกอบรมศัลยแพทย์ทั่วไป 4 ปีแล้วเนี่ยเราก็มาฝึกอบรมที่นี่อีกตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าจะทำให้เพิ่มจำนวนแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการดูแลผู้ป่วย ในอีก 5 ปี 10 ปี หรือ 15 ปีข้างหน้าเนี่ย ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถที่จะ ได้รับการดูแลอย่าง ทั่วถึงแล้วก็ทันเวลาแล้วก็มี คุณภาพและมาตรฐานและก็สมศักดิ์ศรีนะฮะอันนี้ก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
ศูนย์ความเป็นเลิศมะเร็งท่อน้ำดี ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะลดปริมาณผู้ป่วยโรคมะเร็งท่อน้ำดีลงเรื่อยๆ จนหมดไปจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือในอนาคต รวมทั้งอยู่เคียงข้างชาวอีสาน ให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง โดยหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารสุกๆดิบๆ ทั้งนี้เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นเอง
ทุกๆปีมีผู้ป่วยยากไร้จำนวนมาก และชีวิตของพวกเขาคงไม่มีอะไรมากกว่านี้ ยอมแพ้หรือลุกขึ้นสู้
มองไม่เห็นเลยราวพ.ศ. 2554 ทำไมจะตายไปก็ไม่ตายคือ คิดมั่วไปเลย
สิ้นหวังหรือเริ่มต้นใหม่
คนปกติดีๆอะ แขนแล้วมันหายไปทั้งสองแขนมันยากมากเลยทำใจครับ มันเหมือนฝันร้ายมากๆอ่ะบางทีก็คิดว่าทำไมไม่ตายไปซะเนาะตอนไฟอยู่
โทษโชคชะตาหรือทำให้ดีที่สุด
ไกลปานใดก็สิพาไปเพิ่นพาไปรักษาอยู่สิก็สิไปตลอดนะ กลับมาป่วยยายก็ยอม
ชีวิตยังมีหวังด้วยพลังแห่งการให้ ร่วมสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จย่า ด้วยการบริจาคสมทบกองทุนวันศรีนครินทร์ ทุกบาททุกสตางค์คือความหวังของผู้ป่วยยากไร้
ไม่มีการให้ใดยิ่งใหญ่ไปกว่าการให้ชีวิต มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยชีวิตผู้ป่วยยากไร้ ด้วยการบริจาคสมทบกองทุนวันศรีนครินทร์กันครับ
การทำบุญที่ยิ่งใหญ่คือการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ มาร่วมสร้างบุญโดยการโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ